สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาท่องเที่ยวกัน
เที่ยวกันนี่
วันนี้เราจะมาตั้งแคมป์กันนะครับ
นี่ดูนี่
อ่า นี่นั่งบนหิน
ตรงนี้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 
อัน
ดูลู
อันนี้แมงแมงอะไรสักอย่างน่าจะมาขุดมั้ง
นี่ครับนี่
นี่ มา วันนี้เราจะมาพาทัวร์กัน
มันเป็นมากเลย
คนก็เยอะมาก
คลิปท่องเที่ยว คนโคตรเยอะเลย
อ๋อ ดูด้านดูด้านล่างสิ
นี่ต้อง
ดูด้านล่างสิ
ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเชือกไหมครับ อ่ะ ทุกคนเห็นนะ ถือดิ ขอขอห้ามเข้าใช่ไหมครับ ผมชาวร็อก ชาวร็อกตัวจริงทำได้ทุกสถานที่
มาครับเราไปดูชิมวิวกันครับ นี่คือรูปปั้นนะครับ รูปปั้น
มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทุกคนชมวิวกัน เดี๋ยวผมใส่แสงนะฮะ ใครมองไม่เห็น โอเค พ่อบอกให้ลง
ไปไป นี่นี่คือรถ
รถที่ผมใช้เดินทาง
อ๋ออ๋อดำดำดำ ดู
ตรงนู้นเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ครับ
โดนแล้วสิครับ
นั่นนั่นตรงนั้นน่าจะเป็นตรงนั้นห้องน้ำนะครับ เนี่ยตรงนั้นห้องน้ำ เออนี่ก็หน้าผา
ตอนนี้เรากำลังเริ่มกางเต็นท์กันแล้วนะ
ไปดูว่าไปดู
มาเดี๋ยวพี่ถือเอง
ไปดูของเต็นท์ครับ โอ้
มา
ขออภัยครับ
อ่ะมา ตอนนี้เริ่มกางเต็นท์แล้วขนของ เริ่มขนของกันนะครับตอนนี้
การเต้นแบบต้อง ก็ตักหน้าเป็นที่หมู
โอเค ช่วยขนของถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ไปถุงเต็นท์นะครับท่านผู้ชม คลิปท่องเที่ยว ปะ หื อะไร
ก็หนีแล้ว
วันวันวันนี้จะมาพิสูจน์ว่าเราสามารถโยนได้จริงหรือไม่
ไม่ทำมันต้องมีน้ำ
ไม่จริง No God damn it
ต้องมีน้ำมานี่เดี๋ยวพี่ทำให้
เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าอย่าไปทิ้ง
นี่ เอ้ย มันต้องใช้น้ำด้วยมันจะตั้งได้นี่
เอ่อ อ่านี่เริ่มขนของลงมาแล้ว อันนี้คน เฮ้ย
อาจจะเออ
โอ้ shit
โอ้ shit
เฮ้ยเทียว
หิว ได้ละ
แขกรับเชิญคือคนเดิม
ไปไปเล่นทางโน้นเลย
ไอ้ดีม
ดีมไอ้ดีม
พี่ดีม
ไอ้ดีม
นี่
ดีม
สถานที่กางเต็นท์เราเราจะกางเต็นท์บริเวณนี้หรือเปล่าไม่รู้
ตัวบริเวณนี้เนี่ย เออ
อย่าแย่งพี่ถือกล้องดิ
ไม่ได้แย่ง
ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนี่ย
ติติ
นี่
มี
ไป ตอนนี้เริ่มกางเต็นท์กันแล้วครับนี่ เริ่มกางเต็นท์กันแล้ว
กี่นาทีแล้วเนี่ย
สามนาทีแล้ว
ทำไมเวลาผ่านไปเร็วจัง
ทำไหม ตอนตอนนี้ตอนนี้เริ่มขนของลงแล้ว
นี่
ถอดรองเท้าขึ้นเลย
ย่า
ถอดรองเท้าขึ้นนั่ง
มา เราไปดูตอนเขากางเต็นท์กันเลย มาแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มกางเต็นท์แล้วครับตอนนี้ เชฟติ๊ก ที่มีประสบการณ์การทำอาหารมากกว่าสิบสองปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะสี่สิบกว่าแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ถุงเต็นท์นะแต่เป็นเก้าอี้อ่ะ อ่ะชะนะนี่ คุณคุณคุณอะไรนะคุณชาคิดเออสบาย ชมพระอาทิตย์ยามเย็น มาบังเร่งออกไป มาลองลองนั่งดู
เพื่อนเพื่อนผมบอกเพื่อนผมบอกให้บอกชื่อในคลิปนะครับ
นาโน
บอกได้เลยครับว่า
นาโน
เด็ก
นี่ตรงนี้เขียนว่าอะไรอะสนามเดินป่าง้อ
เอ่อ นาโน นาโนนะครับ เพื่อนเพื่อนผมชื่อว่านาโนนะครับ
ไป เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันจริงๆยี่สิบปีผ่านไป ยังไม่ได้ตั้งเต็นท์เลย ยังเหมือนเดิม
จะต้องมี
มาแล้วตอนนี้เริ่มตั้งเต็นท์กันแล้ว โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ย What อะไรมันจะเยอะขนาดนี้
อย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาละ easy เต็น easy เต็นตอนกลางนี่
ตอบจุกแล้วเหรอ
เป็นง่ายๆ
มากเลยอะ
อ่ามาแล้วเต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่มาแล้ว
เนี่ยลูกถ่ายลูกถ่ายแล้วพ่อจะทองทดลองดู
อ่าทุกคนนะครับตอน นี่โฟกัส
หนีลูกหนีสิ
โฟกัสกัน
ลูกอยู่ทางนี่อยู่ตรงนี้
นี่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 อยู่อยู่ไกลเห็นอยู่ เอา อาเทียบเป็นท่าแต่ไม่ได้ ตอนนี้เริ่มกางเต็นท์กันแล้ว
อันนี้อย่าอันใหญ่ๆหน่อย
ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวใส่แสง
ใหญ่เวอร์
มันจะเข้าไปอยู่ยังไงเนี่ย
หิว หิวเอามาก่อนมันแล้วก่อนลูกให้เสร็จกันลูก
Easy เต็นท์
วิ่งเล่นกันไปวิ่งเล่นกันก่อนไปเด็ก
ป้าต่อ
ทีนี้จะทำกับป้าไง ทำกับป้า เข้าแล้ว
ข้างในเต็นท์เป็นอย่างนี้นะ มันยังไม่ค่อยได้นะเพราะว่าตอนนี้ อือหือดูข้างใน
โอ้ยหนัก หนักมาก
ฮะ ตรงไหนนะพ่อ โอ้ยเออเออเออ ล่วง ป้าจิตตจิตต
ได้ยัง
อะไรอีกเนี่ย
พ่อเข้าไปข้างในได้ยัง
ไม่เห็นเรื่องอะไรถ้าเกิดเข้าไปก็โดนเต็นท์ทับตายดิ มา ดูเต็นท์ที่สอง
ดูเต็นท์ของ ที่เล็กมาก เต็นท์จิ๋วมหัศจรรย์
เออนั่งใส่นั่งก่อนเลย
บ้า มันเป็นเรื่องแล้ว
ตอนนี้ผ่านมาหกนาทีกว่าครับ
ลูกอย่ายุ่งลูกอย่ายุ่ง
ไปดูตอนทำเสร็จกันเลย
นี่นี่
มีเหตุการณ์ผิดพลาด เต็นท์หัก เออเสียดายแต่หนึ่งอันหนึ่งใกล้ได้แล้วครับ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ทำยังไงวะ
ส่วนเต็นท์อันนี้ ยังเหมือนเดิม เออ ข้างในเต็นท์ก็เป็นงี้เห็นไหม
อันนี้คือเต็นท์เด็ก
ทุเรศมาก โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่า เต็นท์นี้เริ่มทำเสร็จแล้ว โอ้เฟี้ยวเงาะ
เต็นท์นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน ลูกปูอันนี้มันเต็นท์แบบสามเหลี่ยมครับ
เอาไปอ่ะบายบายสี่วงกลมมั้ง
ข้างในเต็นท์เป็นงี้
เดี๋ยวเอาวางก่อนลองรอป้า
มาดูเต็นท์นี้กันบ้าง ข้างในเต็นท์ ส่วนเต็นท์อันนั้นก็ยังเหมือนเดิม
จะอย่างอมก๋อยอ่ะน้อยน้อย
ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว อือหือ มันมันในเรื่องไททานิกเลย
เอาแล้วนี่ทำไมไม่ตั้งอ่ะ
มันต้องดึงสายล็อกเลยอีกอะแม่
ทำไงอันเนี้ย
อันอันอันนี้คือน้ำตาลที่ที่ไปประกวดนางงามจักรวาลมา <laughs>
น้ำตาลหรือว่าน้ำน้ำน้ำปลา อ้าวขังเฮงไว้ในนั้นเลยแล้วจับโยนลง
ใครอยากได้ไปหาซื้อเอง
น้องบิวอยู่ด้วย
ไป
เดี๋ยวตายละ
ออกไม่ได้
ตายละ
ออกได้อยู่ไม่เอา
นู่นพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วแล้วใครมามาวางไว้ตรงนี้ หมู เน้นเน้น นักกิน อันนี้ส่วนอันนี้เป็นเนื้อ อ่า แล้วคอยดูในช่องได้เลย อ่ะเริ่มมาแล้วครับ
ดูยาถ่ายตรงนี้
กันนาทียี่สิบกว่าวิละ นี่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 
เนื้อเลยเลย
อ่าเริ่มมาแล้ว
มีห้องรับแขกห้องนี่ใช่ หันหน้าไปทางไหนหันหน้าทางนี้
พุทธ
ยังไม่ได้เข้า
ยัง หันหน้าไปไหน
เดี๋ยวอากางก่อนกางก่อนแล้วก็หมุนกันนะ
โอ้เจ็บ
เราเราจะไม่ถ่ายมาฝั่งนี้เพราะเพราะว่ามีสิ่งสิ่งไม่ดี
ต้องมีตัวยึด
นี่ตานั่นไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดินไม่ใช่ไปถ่ายพระอาทิตย์ตกดิน
ฮะ
ว้าว
นี่ตอนนี้เริ่มได้แล้วครับ
ได้ปะ
ส่วนเต็นดีก็
นะ
ยังเหมือนเดิม
สมอแค่นั้น
มันเป็นสมอต้องมัดกับก้อนหิน
เออนะเดี๋ยวมันต้องขึงล่างก่อน อันเอามุม
สิบนาทีกว่าแล้ว
มันจะตอกสมอบกสี่มุมนี่ก่อน แล้วแล้วอันนี้ก็ล้าง
เออ
อืมแล้วก็น้ำ
สิบนาทีกว่าแล้ว
ต้องตอกกันก่อน ตอกมุมเออต้องตอกสมอนี่ก่อน
โอ้
สมอนี่
ดูพระอาทิตย์ตกดินสิครับ เฮ้ย นี่เรามาอยู่ข้างในเต็นท์
คนละเต็นแล้วมา เออโอเคครับ คือแยกคนถือกล้อง
ฮะ หันหน้าไปทางไหน จะหันหน้าทางนี้ก่อนหมุนเลย
สรุปก็คือยังไม่ได้
เดี๋ยวจะพึ่งอ่ะหมุน
ตึ๊ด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 
เออ นี่นะเออนี่แยกครอบครัวหมุน
ตั้งเต็นท์ อีพี
ไม่เดินสิเดิน
หนึ่ง
มาทางนี้มาทางนี้ เออเอาละโอเควางเอาวางตรงนี้แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวเอา
ข้างในเต็นท์ก็จะมี
ไปต้องหลับก่อนพ่อนะเว้ย ไม่งั้นพวกเอง
เออคือพ่อเอานอนเดียวนี่ก็ได้เหรอ
เออ
เพราะเดี๋ยวมันจะมีเห็นเต็นท์
มีอยู่อ่ะ
ตัวตัวมีเห็นเต็นท์เหรอ
มี
เฮาเอามามันเจ๊กาเห็นอันนึงอ่ะเฮาเอาเต็นท์มา
นี่ข้างในเต็นท์ เป็น อ้าเออสบาย
เออมีหญ้าอยู่
อ้า
พุตเตอร์มันมีนะ
สบายเลย สิบเอ็ดนาทีแล้ว
เที่ยวนี่มันเจ๊กาอย่าง
อ่ะครับตอนนี้ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับมันตอนนี้เป็น อี พี หนึ่งเดี๋ยวถ่าย อี พี สองครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ